กำลังนอนหลับสบายๆ แล้วจู่ๆก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะอาการปวดจี๊ดที่น่องกล้ามเนื้อเกร็งแข็งราวกับหิน หรือบางคืนก็นอนกระสับกระส่ายตาค้าง หัวใจเต้นตึกตัก ทั้งที่ไม่ได้กังวลเรื่องอะไร หากท่านกำลังทนทุกข์กับอาการเหล่านี้ ได้โปรดอย่าปล่อยผ่าน และคิดว่าเป็นโรคธรรมดาของคนแก่เลยครับ ไม่ใช่เลย ร่างกายของท่านอาจกำลังส่งสัญญาณขอความช่วยเหลืออย่างหนัก เพราะขาดวัตถุดิบเพียงอย่างเดียว นั่นคือแมกนีเซีย แร่ธาตุทองคำที่ช่วยผ่อนคลายหลอดเลือดและเส้นประสาท ข่าวดีคือท่านไม่ต้องพึ่งยานอนหลับหรือยาแก้ปวดที่ทำลายตับไต เพียงแค่ไปตลาดซื้ออาหารราคาถูก ที่ผมกำลังจะบอกต่อไปนี้ ท่านก็จะสามารถรักษาการนอนหลับและจังหวะหัวใจได้ด้วยตัวเองครับ ผมได้เตรียมเมนู 7 วันกินเพื่อหลับสบาย เพื่อแจกฟรีให้ท่านท้ายวิดีโอนี้ด้วย แต่ตอนนี้ขอความกรุณากดไลค์ให้ผมสักนิดเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วเราไปเจาะลึกอาหารชนิดแรกกันเลยครับ อาหารชนิดที่ 1 ที่ผมแนะนำให้คนไข้ต้องมีติดบ้านไว้เสมอคือเมล็ดฟักทอง หลายท่านอาจมองว่าเป็นแค่ของกินเล่นช่วงปีใหม่เคี้ยวเพลินๆแล้วทิ้งเปลือก แต่ทราบไหมครับว่าเมล็ดฟักทองคือเม็ดยาบำรุงจากธรรมชาติ ทำไมผมถึงพูดแบบนั้น เพราะในเมล็ดฟักทองมีแมกนีเซียมมหาศาลมากกว่านมวัวหลายเท่า แต่ที่วิเศษกว่านั้นคือเมล็ดฟักทองมีกรดอะมิโนที่ชื่อว่าทริปโตเฟน ฟังตรงนี้ให้ดีนะครับ เพราะสำคัญมาก เมื่อท่านกินเมล็ดฟักทองทริปโตเฟนจะเข้าสู่ร่างกายและเปลี่ยนเป็นเซโรโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความสุขที่ช่วยลดความกังวล จากนั้นพอตกดึก เซโรโทนินจะเปลี่ยนเป็นเมลาโทนิน ฮอร์โมนที่ทำให้ง่วงนอน แปลว่าการกินเมล็ดฟักทอง คือการที่ท่านเติมวัตถุดิบให้ร่างกายผลิตยานอนหลับตามธรรมชาติขึ้นมาเอง แต่ต้องกินยังไงถึงจะถูก ส่วนใหญ่เรากินผิดกันครับ ขอให้หลีกเลี่ยงเมล็ดฟักทองอบเกลือเค็มๆ ที่ขายในซูเปอร์มาร์เก็ตเด็ดขาด เกลือที่มากเกินไปจะทำให้ไตทำงานหนักและดันความดันให้พุ่งสูง ทำลายฤทธิ์ผ่อนคลายของแมกนีเซียมไปหมด วิธีที่ดีที่สุดคือ ซื้อเมล็ดฟักทองดิบ จะแกะเปลือกแล้วหรือยัง ไม่แกะก็ได้ นำมาล้างให้สะอาด ผึ่งให้แห้ง แล้วคั่วไฟอ่อนๆ บนกระทะพอให้สุกหอม ในแต่ละวันช่วงมื้อว่างประมาณบ่าย 3ถึง4โมงงอ ให้กิน 1 กำมือหรือประมาณ 30 กรัม เวลานี้คือนาทีทองที่ร่างกายจะดูดซึมและเตรียมวัตถุดิบไว้สำหรับการนอนหลับในตอนค่ำครับ อาหารชนิดที่ 2 ที่คุ้นเคยกันดีแต่แม่บ้าน 90% มักปรุงผิดวิธีจนเสียของดีไปหมด นั่นคือผักโขมหรือปวยเล้ง และผักใบเขียวเข้ม ทำไมผมต้องเน้นว่าเขียวเข้ม เพราะสีเขียวจัดของใบผักเกิดจากสารคลอโรฟิลล์ โครงสร้างเคมีของคลอโรฟิลล์แทบจะเหมือนเม็ดเลือดแดงของคนเราเลย ต่างกันแค่แกนกลางของเม็ดเลือดแดงคือธาตุเหล็ก แต่แกนกลางของคลอโรฟิลล์คือแมกนีเซีย การกินผักใบเขียวจึงเหมือนการฉีดความผ่อนคลายเข้าไปในเส้นเลือดที่กำลังตึงเครียดของท่านโดยตรง แต่ข้อผิดพลาดร้ายแรงอยู่ที่วิธีการปรุงครับ แมกนีเซียมเป็นแร่ธาตุที่ละลายในน้ำได้ง่ายมาก ถ้าท่านนำผักโขมไปต้มเคี่ยวในน้ำหม้อใหญ่ๆ แล้วตักแต่ผักมากินโดยเทน้ำทิ้ง ผมต้องขอเรียนตามตรงว่าท่านเทแมกนีเซียมทิ้งลงท่อระบายน้ำไปหมดแล้วครับ กากผักที่เหลืออยู่ก็เป็นแค่ใยอาหารเท่านั้น แล้วกินยังไงให้ถูกวิธี วิธีที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำคือ 1. ใช้วิธี 1 ไอน้ำจะทำให้ผักสุกโดยรักษาแร่ธาตุไว้ได้ถึง 90% 2. คือทำแกงจืดแต่ต้มพอสุกและต้องซดน้ำแกงให้หมด หรือดีกว่านั้น ถ้าท่านมีเครื่องปั่น ให้ปั่นผักโขม1กำมือรวมกับกล้วยสุกและน้ำมะพร้าว นี่คือสมูทตี้แมกนีเซียม สดสดดอ ที่จะพุ่งตรงเข้าสู่กระแสเลือดเร็วกว่ายาบำรุงชนิดไหนๆ อาหารชนิดที่ 3 ที่ได้รับฉายาว่าเนยแห่งป่าดงดิบ นั่นคืออะโวคาโด หลายท่านกลัวว่าอะโวคาโดจะอ้วน กลัวไขมันในเลือดเลยไม่กล้ากิน นี่เป็นความเข้าใจผิดอย่างมหันต์ครับ ไขมันในอะโวคาโดคือไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว เป็นไขมันฮีโร่ที่ช่วยกวาดล้างคอเลสเตอรอลเลวที่เกาะในหลอดเลือด ยิ่งไปกว่านั้นท่านต้องจำกฎข้อนี้ไว้นะครับ แมกนีเซียมเป็นแร่ธาตุที่ต้องการไขมันเป็นรถขนส่งเพื่อผ่านผนังลำไส้เข้าสู่กระแสเลือด ถ้ากินผักใบเขียวที่มีแมกนีเซียมโดยไม่มีน้ำมันหรือไขมัน ร่างกายจะดูดซึมได้ยากมาก ดังนั้นอะโวคาโดจึงเป็นการจับคู่ที่สมบูรณ์แบบแบบ 2 in 1 คือมีทั้งแมกนีเซียมและมีไขมันดีพร้อมเสร็จสรรเพื่อช่วยขนส่งแมกนีเซียมนั้น นอกจากนี้เนื้อสัมผัสที่เนียนนุ่มของอะโวคาโดยังเป็นมิตรกับระบบย่อยอาหารและฟันของผู้สูงอายุมากๆ ท่านลองหั่นอะโวคาโดสุกสักครึ่งลูกผสมกับโยเกิร์ตสูตรไม่หวานทานเป็นมื้อเที่ยงดูสิครับ จุลินทรีย์ในโยเกิร์ตช่วยให้ลำไส้แข็งแรง ผสานกับใยอาหารและแมกนีเซียมในอะโวคาโดจะช่วยให้ยามบ่ายของท่านรู้สึกสงบ เส้นประสาทผ่อนคลาย ไม่รู้สึกใจสั่น หรือกังวลโดยไม่มีสาเหตุอีกต่อไป และอาหารชนิดที่ 4 ฟังดูเหมือนขนมกินเล่นของเด็กๆ แต่ความจริงแล้วคือยาขมแก้โรคสำหรับผู้สูงอายุ นั่นคือดาร์กช็อกโกแลตแท้ ขอให้ดูให้ดีนะครับ ผมกำลังพูดถึงดาร์กช็อกโกแลต ชนิดที่ระบุบนซองว่ามีโกโก้ 70% ถึง 85% ขึ้นไป ไม่ใช่ช็อกโกแลตนมหวานเจี๊ยบที่เต็มไปด้วยน้ำตาลและสารแต่งกลิ่นที่ขายหน้าเคาน์เตอร์คิดเงิน แบบนั้นกินเข้าไปมีแต่จะทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งและปวดข้ออักเสบเพิ่มขึ้นครับ ในเมล็ดโกโก้แท้มีแมกนีเซียมเข้มข้นอย่างน่าทึ่ง นอกจากนี้ยังมีฟลาวานอลสารต้านอนุมูลอิสระทรงพลังที่ช่วยทำให้ผนังหลอดเลือดยืดหยุ่น ช่วยให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้น ลดอาการปวดหัวเวียนหัว รสชาติจะขมและฟาดนิดๆ แต่รสขมนี่แหละครับคือรสยา ทุกคืนหลังอาหารเย็นประมาณ 1 ชั่วโมง ท่านลองละเลียดดาร์กช็อกโกแลตชิ้นเล็กๆ สัก 1 หรือ 2 ช่องสี่เหลี่ยมปล่อยให้มันละลายช้าๆ ในปาก ท่านจะรู้สึกถึงความผ่อนคลายที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย เตรียมพร้อมสำหรับการนอนหลับครับ นอกเหนือจาก 4 จตุรเทพที่กล่าวมา ท่านอาจเสริมด้วยกล้วย ถั่วดำ หรือปลาแซลมอน แต่ผมเข้าใจความเป็นจริงข้อหนึ่งครับว่า ผู้สูงอายุหลายท่าน ฟันไม่ดี กินได้น้อย หรือมีโรคกระเพาะลำไส้ ทำให้การดูดซึมผ่านอาหารทำได้จำกัด กินผักเป็นตะกร้า แต่ลำไส้ไม่รับก็สูญเปล่า ตอนนี้การใช้อาหารเสริมแมกนีเซียม จึงเป็นทางออกที่จำเป็นและถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์ แต่ตรงนี้คือหลุมพรางอันตรายที่หลายคนพลาด จนเสียเงินฟรีแถมได้โรคเพิ่ม เวลาไปร้านขายยาคนขายมักหยิบชนิดที่ถูกที่สุดให้คือแมกนีเซียมออกไซด์ชนิดนี้กินเข้าไป 10 ส่วน ร่างกายรับได้แค่ 4 ส่วน อีก 6 ส่วนจะตกค้างในลำไส้ ดูดน้ำจากผนังลำไส้อย่างรุนแรง จนทำให้ท้องเสีย ปวดท้องบิด นั่นคือเหตุผลที่หลายคนกินแล้วเข็ดจนเลิกกิน ถ้าท่านอยากกินเพื่อให้หลับสบาย คลายกล้ามเนื้อ ลดตะคริว โดยที่สบายท้อง ให้มองหาชนิดที่มีคำว่าแมกนีเซียมไกลซิเนตหรือบิสไกลซิเนตให้เจอ ทำไมต้องไกลซิเนต เพราะในรูปแบบนี้โมเลกุลแมกนีเซียมจะถูกประกบด้วยกรดอะมิโนไกลซีน 2 ตัว กรดอะมิโนตัวนี้เปรียบเสมือนเรือดำน้ำที่ปกป้องแมกนีเซียมให้ผ่านกระเพาะลงสู่ลำไส้เล็กและซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้อย่างปลอดภัย ยิ่งไปกว่านั้นตัวไกลซีนเองก็เป็นสารที่ช่วยให้สมองผ่อนคลาย นี่คือการจับคู่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับการนอนหลับโดยไม่มีผลข้างเคียงครับ ท่านครับ สุขภาพไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล มันอยู่ในชามข้าว จานผัก วิธีที่เราปรุงและเลือกกินในแต่ละวันนี้เอง อย่ารอให้ร่างกายทรุดโทรม ความดันพุ่งสูง แล้วค่อยวิ่งหาหมอ เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยครับ เพิ่มเมล็ดฟักทองในมื้อว่าง เปลี่ยนวิธีต้มผักเป็นนึ่ง และเพิ่มอะโวคาโดครึ่งลูกในเมนู และเพื่อให้ท่านไม่ต้องปวดหัวคิดว่าวันนี้จะกินอะไร จะจับคู่เมนูไหนดี ตามที่สัญญาไว้ตอนต้นคลิปครับ ผมได้เรียบเรียงเอกสารที่ตั้งใจทำมากชื่อว่า เมนู 7 วันเติมเต็มแร่ธาตุแห่งความผ่อนคลาย ในนั้นผมระบุชัดเจนว่า เช้า กลางวัน เย็น กินอะไร สูตรแกงจืดผักที่รักษาวิตามินครบถ้วนทำอย่างไร เพื่อรับเอกสารนี้ฟรี ท่านเพียงแค่พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่า สุขภาพดี ใช่ครับ พิมพ์แค่คำว่าสุขภาพดี ผมและทีมงานจะส่งลิงก์ดาวน์โหลดเอกสารนี้ให้ถึงมือท่าน หากเห็นว่าความรู้นี้มีประโยชน์ทำได้จริง และนำไปใช้ได้ง่าย ขอความกรุณากดปุ่มติดตามช่อง และแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนเก่า หรือคนที่ท่านรักที่กำลังนอนไม่หลับทุกคืน การแชร์ของท่านอาจช่วยให้ใครบางคนหลับฝันดีในคืนนี้ ขอให้ทุกท่านมีหัวใจที่แข็งแรงและจิตใจที่สงบสุข สวัสดีครับ